กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยครับผม เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องสองบทนะครับ โดยเรื่องแรกผมจะมาเล่าเรื่องกับสมเด็จพระสุริโยไทย แล้วก็สมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับ ถ้าทุกท่านไม่อยากรอนานเดี๋ยว ไปเปิดคลิปกันเลยนะครับ บทที่หนึ่งสมเด็จพระสุริโยไทย เรื่องราวที่จะออกไปนี้เป็นเรื่องราวของ กรุงศรีอยุธยา กับ พระนครหงสาวดี เรื่องราวต่อไปนี้ผมจะเล่าถึงตอนปีพุทธศักราช 2091 ในรัชสมัยของสมเด็จพระมหาจักรพรรดิแห่งกรุงศรีอยุธยา ที่เจริญรุ่งเรือง ในขณะนั้นเอง พระเจ้าอเบกชเวตีหวังที่จะมายึดครองกรุงศรีอยุธยา โดยพระเจ้าอเบกชเวตีมอบหมายให้พระเจ้าแปรเป็นผู้นำทัพที่มีการพล100,000ส่วนทัพอยุธยา ก็นำการพลมา100,000คน สมเด็จพระมหาจักรพรรดิ เอาไม่เหมือน สมเด็จพระมหาจักรพรรดิ ได้ทำการนำพลทหาร สมเด็จพระมหาจักรพรรดิจึงได้นำพลทหารไปตรวจตราแถวหน้าค่ายภูเขาทอง โดยสมเด็จพระสุริโยไทย พระอัครมเหสีทรงแต่งเป็นชายตามเสด็จเข้าไปด้วย และเมื่อทัพทั้งสองฝ่ายเข้าประจันหน้ากัน ได้เกิดสงครามขึ้น เฮ้ สมเด็จพระมหาจักรพรรดิ ได้กระทำยุทธหัตถีกับพระเจ้าแปร แต่ว่าช้างของพระองค์ได้เกิดความหวาดกลัวขึ้นมา จึงถอยช้างหนี และสมเด็จพระสุริโยไทยที่ทอดพระเนตรเห็น พระองค์จึงทำการนำช้างเข้าขวางยุทธหัตถีทันที สมเด็จพระสุริโยไทยกระทำยุทธหัตถีกับพระเจ้าแปรอย่างองอาจ ซึ่งทุกคนเราก็รู้ว่าสตรีมีแรงน้อยกว่าผู้หญิง พระเจ้าแปร ไล่ที จึงฟันด้วยพระแสงของน้าว ใส่พระสุริโยไทย ทำให้สมเด็จพระสุริโยไทย เสด็จสวรรคตทันที ทำให้ทัพพม่าถอยกลับไป แล้วในครั้งนั้นเอง ในวีรกรรมของสมเด็จพระสุริโยไทย พระองค์จึงขนานนามว่าสมเด็จพระสุริโยไทย
ก็สนไม่เยอะไทย
อุ๊ย
ฉากหลัง ไม่ เขาค่ายชายนี่คนนี้ เขาไม่คนที่ ชิ
บทที่สองสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ณ ปีพุทธศักราช 2135 เวลาแห่งการศึก พระมหาอุปราชา นำทัพหลวงมาโดยไพร่พล240,000 แต่ระหว่างทางได้เกิดลางร้าย พระเศวตฉัตรบนหลังช้างพระที่นั่งหักสะบั้น ส่วนฝั่งทัพอยุธยา นำทัพโดย สมเด็จพระนเรศวรมหาราช สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ทรงช้างเจ้าพระยาไชยานุภาพ ส่วนพระสมเด็จพระเอกาทศรสทรงช้างนามเจ้าพระยาปราบไตรจักร เมื่อทุกอย่างพร้อม สมเด็จพระนเรศวร บัญชาให้ พระยาศรีไสนรงค์นำทัพไปลาดตระเวนส่วนนอก แต่ระหว่างทางได้เกิดการปะทะกัน ของทัพพม่าและกรุงศรีอยุธยา เฮ
รอดเดียวนี่แหละ
และตอนนั้นเองเจ้าพระยาชัยนุภาพช้างองค์ของสมเด็จพระนเรศวรเกิดตกมันขึ้นมา จึงวิ่งในกองทัพข้าศึกโดยมีเพียงทหารที่ตามเสด็จไปเท่านั้น ปิดตำนาน ปิดตำนาน ตำนานแค่ ยุทธ กว่าพระองค์จะรู้ตัว ว่าอยู่ในข้าศึกท่านก็ถามลึกมาอยู่ในกรงล้อของข้าศึกไปแล้ว มีเพียงจะรวมพระบาทน้อย ที่ตามพระองค์ไปเท่านั้นสมเด็จพระนเรศวร เห็นพระมหาอุปราชาองค์ช้าง พระองค์จึง ท้าพระมหาอุปราชากระทำยุทธหัตถีกันที พระองค์จึงเลยท้าด้วยพระเอ๋ยกึกก้อง พระเจ้าพี่ จะยืนอยู่ใต้ร่มไม้ทำไม เชิญเจ้าพี่ เชิญมาคชยุทธกับหม่อมฉันเถิด เผื่อภายภาคหน้า จะไม่มีผู้ใด ทำกระชัน ทำเช่นนี้เยี่ยงเราอีก ตอนที่พระมหาอุปราชาได้ยิน มีทหารนายหนึ่งได้บอกว่า อย่าเลยพระองค์ พระเราก็มีเนื้อแข็ง อย่าไปอ้องตู้กับองค์มนเรศด้วยเถิด เมื่อพระมหาอุปราชาได้ยิน ด้วยความที่มีหน่อเนื้อเจ้ากษัตริย์จึงบอกไปว่า เราจะไปกระทำยุทธหัตถีกับองค์นเรศเอง เฮ้ ไป ทันใดสมเด็จพระนเรศวรได้ทำการยุทธหัตถี กับพระมหาอุปราชา ทั้งสองนักรบสู้อย่างมีเกียรติ และสมเด็จพระนเรศวรจึงตรัสไปว่า <coughs> เห็นท่านพี่จะใช้อุบายโกงที่จะฆ่าน้อง แล้วทำไมพอท่านมาสู้กับเรา ท่านดูเหมือนว่า ท่านมัน ไม่อยากสู้กับข้า แล้วทำไมตอนที่ท่าน ส่งให้นักฆ่ามาสู้ข้ามา ฆ่าข้า ท่านพี่ก็อยากสู้กับข้า ก็มันเป็นคนพระมหาอุปราชาจึงตรัสไปว่า ก็มันเป็นเรื่องของข้า เจ้าก็แค่ เป็นเฉลยเหมือนออนที่เราออนเด็กไง <laughs> และตอนนั้นเองช้างของสมเด็จพระนเรศวร เกิดวันช้างของสมเด็จพระนเรศวร จึงถอยหนีเพราะความหวาดกลัว สมเด็จพระนเรศวรจึงใช้น้ำอสุชนราดบนหัวเจ้าพระยาชัยภาพแล้วจึงตรัสกับเจ้าพระยาชัยภาพบอกว่า พ่อเมืองเอ๋ย ถ้าท่านทิ้งเราณบัดนี้ ก็เท่ากับว่า พ่อละทิ้งตัวท่านเองและชาติบ้านเมือง ขอให้ท่านดูเถิดว่า ราษฎรยากไร้ของเรา จะเป็นเช่นไร เขาก็จะบอกว่า พ่อและเรานั้นทำให้บ้านเมืองพินาศ ขอให้ท่านคิดดู ขอให้ท่านอยู่ไกลจนอยู่กับเราไว้เถิด ท่านใดนั้นน้ำอสุชน ที่ไหลบนหัวเจ้าพระยาชัยภาพได้ตกลงงวงของพระยาชัยภาพ เมื่อพญาช้างอันเอกฉลาดได้รับรส จากน้ำ จึงชูงวงพยศ หวังที่จะมาช่วยสมเด็จพระนเรศวรมหาราชกอบกู้ และสมเด็จพระนเรศวร และสมเด็จพระนเรศวรจึงให้ทำการยุทธหัตถีใหม่ และเจ้าพระยาชัยภาพให้พยศขึ้นกว่าเดิม ทันใดนั้นเอง พายพัทกร ดันเจ้าพระยาชัยพาส เบญจขวัญตัว พระมหาอุปราชาและที ช่วงวัน ด้วยพระแสงของง้าวสมเด็จพระนเรศวรหลบทัน หลบแค่ใช้พระมาลาเบียดพระมาลาบิ่นไป แล้วออกมา พระมาลา ในพงออกมาตาม ถูกขนานนามว่า พระมาลาเบียด ครั้งเมื่อเจ้าพระยาชัยพาส ดันพายพัทกรจนอุดตัว แต่พายพัทกร กระแทกเอาพญาชัยพาสถอยร่นจนไปเอกกับต้นกอพุทรา จึงไล่ทีถนัดแบบดุลพายพัทกรผันเบภัย จึงพาย พอ พญาชัยพาสไล่เหยียบต้นปอพุทรา พญาชัยพาสจึงพุ่งใส่ พายพัทกร ทำให้พายพัทกรขึ้นฟ้า และด้วยความว่องไวของสมเด็จพระนเรศวรพระองค์จึงใช้พระแสงของง้าวแอบพลพ่าย จ้วงฟันพระมหาอุปราชาที่ไหล่ขวา ขาดลบสิ้นพระชนม์อยู่บนคอช้างทันที และศึกครั้งนั้น เป็นชัยชนะของสมเด็จพระนเรศวร และกรุงศรีอยุธยา ทำให้พม่าไม่มาบุกกรุงศรีอยุธยาเป็น100 ปี และในครั้งนั้นเองทำให้กรุงศรีอยุธยา รอดพ้นจากอริราชศัตรู และด้วยความปรีชาสามารถของสมเด็จพระนเรศวร ด้วยอิริยาบถและอิริยาบถแห่งสยามประเทศ พระองค์จึงได้ขนานนามเป็น สมเด็จพระนเรศวรมหาราชจุด
พอแล้วเดี๋ยวมันก็ติดกันเองนะคะ
แล้วเราก็ ขอให้พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวอย่าเพิ่งจุดอย่าเพิ่งจุด ขอให้พระองค์โปรดองพระ ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน และสวัสดีปีใหม่
เห็น รอยยิ้มของวันนั้น
ยังนะเดี๋ยวนะ
อีกครั้ง
ยัง ยัง เอาหนึ่งดอก เอายังเอายังเอาเลยเอาเลยหนึ่งดอกนะ
ติดแล้ว
เอาหนึ่งดอกนะตัดตัดหนึ่งดอกนะ
อีกแล้ว
พอแล้วพอแล้ว พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เอาอีกยัง
พอแล้ว
เอาอีกยัง หมดแล้ว
เอาเลย สองดอกนี้พอแล้วตอนท้ายๆเพลงอ่ะก็จุดให้หมดเลย
ต่อสัญญาณนะ
อย่างนะเดี๋ยวนะ
แหลมทองโสภา ด้วยบารมี ปกเกล้าเราไทย ร่มเย็นเป็นสีผ่องใส
เอาเลย ยานมือลูกอันยานมือก่อนนะ เอาเลย เอา
เอายัง
เดี๋ยว
ที่อะไรที่การต้องติดด้วยกัน
ขนาดจุดหมดดอกเลย
เลย
เออ